การทำบุญทั้งหลายให้ทุกคนเข้าใจไหมเปลี่ยนใจใหม่ ในการทำบุญเพิ่มทุกข์ คำว่าทำบุญเพิ่มทุกข์ก็คือให้ทานหยังก็ตาม ซอยไผก็ตามสร้างหยังก็สร้าง ในศาสนานี่อย่าไปอย่าเอาไปแลกอย่าเอาไปแลกความ สุขความเจริญความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ เออให้เปลี่ยนใหม่ซะเปลี่ยนความคิดใหม่ อ่าคือมันดับแล้วให้มันอยู่ในปัจจุบันชาตินี้ บ่ต้องเอาไปแลกว่าให้ลูกเต้าเล่าหลานอยู่ในโอวาท กรรมเป็นของไผของมัน เออ คำว่าลูกเต้าเล่าหลานผัวเมียล้วนแล้วแต่เป็นผู้อื่นเบิด สิเฮาสิไปทุกข์กับผู้อื่นเฮ็ดหยัง การกระทำกรรมร่วมกันต่างหากเลยมาเกิดเป็นญาติสายเลือดโดยสมมุติกัน จะเกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกอิหยังก็แล้วแต่เป็น ลุงป้าอาอาวคือการกระทำกรรมร่วมกันมาก่อนแล้ว ความเชื่อทั้งหลาย หรือว่าสิ่งความเชื่อทั้งหลายบ่อาจสามารถบังคับกันได้ แล้วก็อุปนิสัยในการสั่งสมโดยภายในภายในคือจิตใจของแต่ละคนนั่นสะสมมาบ่คือกัน แม้นว่าสิเกิดมาเป็นพี่น้องกันก็ตาม นั่นแหละ <coughs> ทีนี้เฮาสิวางใจแนวใดจากการปลดทุกข์ ความข้องคาใจของเจ้าของเอง เวลาเฮาอยากให้ บุคคลผู้อื่นเฮ็ดให้ได้ดังใจเฮา โตเฮาเอง ยังบ่อาจสามารถกระทำตามใจบุคคลผู้อื่นได้หนึ่ง แล้วเฮาสิไปบังคับให้ผู้อื่น กระทำตามใจของเฮาเองได้จังใดนี่วางออกมาแบบนี้หนึ่ง ที่นี่แม้ในความรักความปรารถนาความหวังดีกับบุคคลอันเป็นที่รัก ไผกะสร้างคำว่าบุคคลอันเป็นที่รัก ลูกเต้าเล่าหลานนั่นแหละ ลุงป้าอาอาวปู่ย่าตายายกันแหละ ถ้าเวลาเฮาแนะนำบอกเขา ดิ้นรนขวนขวายทะเยอทะยานให้เขา ลงทุนให้เขา ถ้าเขาบ่มักแล้ว เฮาสิไปเฮ็ดอีหยังกับเขาได้นั่น เฮาไปเฮ็ดหยังกับเขาได้ มันมีแต่การทำลายใจของเจ้าของเองต่างหากล่ะ ทำลายความรู้สึกของเจ้าของเองจากความรักความหวังดีเกิดกลายเป็นความแค้น เกิดกลายเป็นความโมโห เออนั่นแหละจึงบอกว่าอย่าเอาความรักความปรารถนาหวังดีเนี่ยกลับขึ้นมาทำลายทำลายเจ้าของเอง ว่าง ด้วยว่าถ้าเขาบ่เฮ็ดเฮาสิเฮ็ดอิหยังกับเขาได้เฮาสิมาเดือดร้อนเป็นทุกข์ใจอีหยัง ตามธรรมดาทั้งหลายแล้วสัตว์โลกก็ย่อมเป็นไปตามกรรม ถ้าเขาได้ดีเขาก็ทำดีด้วยเขาเองถ้าเขาได้เลวเขาก็ทำเลวด้วยเขาเอง นั่นสิตกทุกข์ได้ยากหรืออิหยังก็แล้วแต่เถอะเออเฮาก็ขวนขวายให้แล้วให้ว่างอยู่เป็นกลางๆ แนะนำบอกสอนสนับสนุนแต่อย่าไปปรุงแต่งถึงกับขั้นว่าเราเป็นเอง จนเฮ็ดให้เจ้าของน่ะเกิดความใคร่อยากมากเกินไปถ้าคำว่าใคร่อยากมากเกินไปมันสิปรุงแต่งอารมณ์ไปในทางที่ทำร้ายตัวเองโกรธเกลียดนั่นเอง คับแค้นใจนั่นเอง เออนั่นแหละเอิ้นว่า กามสุขาริการนิโยคคือใคร่อยากมากเกินไปจนกระทำให้ตนเองลำบาก ลำบากก็คือลำบากอันนี้แหละลำบากใจนี่แหละแล้วก็ลำบากกายพร้อมดิ้นรนขวนขวายแสวงหาลงทุนให้ นั่นแหละต้องปล่อยแบบนี้บ่แม่นว่าเฮาบ่บอกบ่แม่นว่าเฮาบ่สอนบ่แม่นว่าเฮาบ่ซอย เออ บอกสอนได้เท่าที่บอกได้ ถ้าเขาไม่ทำเราจะทำอะไรกับเขาได้ให้ว่างใจออกมา และ ในลงสุดท้ายแล้ว ทุกคนต้องตายจากกัน เนี่ยเอาความตายมาปรับลงที่ มันเขาสิได้ดี หรือได้เลวก็ตาม สุดท้ายก็ต้องตายจากกันอยู่ดีแล้วต้องว่างที่ใจของเจ้าของนี่เอง ว่างที่ความรู้สึกของเจ้าของพยายามสตินี่ต้อง กำกับจิตจดจ่อ ความรู้สึกใจของเจ้าของเอง สังเกตความรู้สึกเจ้าของดีๆเราหยุดมันในขณะนั้นแหละ ก็เอาสิ่งต่างๆ ที่เป็นที่เพิ่นแสดงธรรมเอาไว้นั่นแหละมาเป็นเครื่องข่มเจ้าของเองเพื่อบ่ให้เกิดความเร่าร้อนความกังวล เอาเรื่องนี้แหละเอาความตายมั่ง เออเอาสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมมั่ง มันเขาสิทุกข์มันเขาสิลำบาก ไปติดคุกติดหยังมากกับเขาเฮ็ดเขาเองเด้ล่ะ บ่มีผู้ใดสอนลูกสอนเต้าให้ไปเป็นคนเลวเด้ ให้ไปจี้ไปปล้นเด้อบ่มีดอกให้ไปกินเหล้าติดยาขายยาบ้าเด้อบ่มี แต่ว่ามันคือไปเอาเอง และว่างออกมา ว่างออกมาแบบนั้น ถ้ามันเป็น เป็นโทษเป็นภัยอิหยังมา แต่ถ้าว่างออกมาอีหลีก็คือมอบให้กฎหมายและกฎแห่งกรรมไปเลยแล้วก็แล้วของตัว บ่มีผู้ใดสอนให้มันเป็นเป็นสารเลวแบบนั้นเด้ นั่นแหละว่างออกมา เฮ็ดคือคนบ่มีความรู้สึก ที่จริงเฮารู้หมดแล้วนี่ รู้หยังก็รู้ว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม บ่มีใครสอนได้ให้ไปกินเหล้า ให้ไปแข่งรถเออส้นมาแข่งขาหักนั่น ก็มันได้เจ็บปวดเอง เออบ้ามากก็มันได้เจ็บปวดเอง แต่ว่าคำว่ากรรมร่วมกันนั่นน่ะก็ต้องรักษากันเป็นธรรมดาที่เกี่ยวอยู่แต่ว่าอย่าพยายามเอาใจ เข้าไปปรุงแต่งแบบนั้นแบบนี้จนเจ้าของเป็นทุกข์เฮ็ดจังใดถ้ามันเป็นมาแล้ว ว่างที่ใจเจ้าของเฮ็ดคือคนเลือดเย็นนี่นะ เย็นชา ดับ ดับดับความรู้สึกเจ้าของให้ได้ นั่นแหละ <coughs> สุดท้ายแล้วมันก็ต้องตายจากกันอยู่ดี เออเฮาสิไปเฮ็ดหยังก็เขาได้ก็เฮา เฮาบอกเขาแล้วเขาบ่เฮ็ดเอา บังคับเขาได้บ่ ใจเขาก็อยู่ในใจเขาอยู่ในกายเขาไปบังคับกายเขาให้มันเป็นไปตามใจเฮาได้จังใด ในเมื่อตัวเองก็บ่อาจสามารถกระทำตามใจของผู้อื่นได้ ลงมาตัวนี้มาควบคุมอารมณ์ตัวเองนี้ อารมณ์ความรู้สึก นั่นก็อาสวะที่เจ้าของต้องถิ่มให้เบิดเออขยะเด้นั่นที่เฮาเอาไว้ เออความบ่พอใจหรือความพอใจก็เอิ้นขยะคือกัน จักว่าขยะดีแต่ความพอใจนั่นน่ะแท้ที่จริงแล้วตัวนี้เนียนแล้วก็พาไปเกิด เออหลายภพ หลายภพ ขยะดีกับขยะเสีย ขยะเสียคืออารมณ์โกรธ ขยะดีคืออารมณ์พอใจขยะทั้งสอง นั่นแหละคำว่าอาสวะขยะญาณให้มันรู้ให้มันทัน ให้มันทันอารมณ์ความรู้สึกของเจ้าของเองเราดับที่ความรู้สึกได้ อ่าจบจบอยู่หั่น มันเจ้าสิมีบันไดกระสร้างเห็นบ่บ่เห็นว่าผู้ใดสิบ่ตายนั่น พยายามรักษาอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้มันทัน เออถ้ามีอารมณ์ความรู้สึกพอใจหยุด มึงจะไปเกิดไปตายอีกแล้วเด้นี่มันก็หยุดเอง อารมณ์โกรธก็หยุดมึงสิเป็นนรกบ่อ่ะ นั่นแหละจังว่าความโกรธ แม่นกระทบกระทั่งกันไปแล้วสิบปีก็สร้าง ไปนึกถึงเมื่อไหร่เจ็บใจแค้นใจเมื่อนั้นเกิดการนึกคิดวาดภาพขึ้นมาคือเก่า อยากทำลายเขา วาดภาพมัน เออเกิดเป็นภาพมโนภาพขึ้นมาเอง อยากทำลายเขา แล้วว่าสิเฮาได้ ว่าเฮาสิได้ทำลายเขาคือเฮาเจ้าของคิดไว้มันบ่แม่นเด้ ทำลายเจ้าของได้ตอนนั้นลงนรกได้นั่นน่ะ นั่นแหละเป็นจังซั่นให้มันรู้เท่าทันเนี่ย ว่า แต่ละคนแต่ละคนเวลาทำทานหยังก็ตามขอให้มันเป็นบุญ อย่าว่าเอาไปแลกกิเลส อย่าไปทำแค่สิ่งหนึ่งแลกสิ่งหนึ่ง ทานนี่ก็ดับทุกข์ได้แล้ว นิพพานว่าไง นิพพิทะแปลว่าดับ ดับหยังดับความคิดปรุงแต่งในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น เออ แล้วก็เลิก ในการเชื่อถืออย่างต่างๆที่ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเลิก บ่มีสิ่งใดดลบันดาลสิ่งใดใด อย่าไปอย่าไปเชื่อในเรื่องว่า ผีอยู่หั่นผีอยู่นี่สิดลบันดาลนั่นนี่ให้ได้ถ้าบ่เฮ็ดตามเขาสิมาเฮ็ดให้เจ็บไข้ได้ป่วยบ่เกี่ยวกันเลย นี่เลิกความคิดนี้ออก พญานาคมีฤทธิ์สิดลบันดาลโชคลาภอิหยังให้เลิกความคิด เลิกออก ว่างให้มันเบิด แนวมันนี่พระอินทร์พระพรหมสิมาเสกนั่นเสกนี่ให้คนได้เลิกให้มันเบิดเขาสิมายุ่งอิหยังกับกิเลสคน เขาบ่มายุ่งได้กับคนอันกิเลสนาตัณหาอยาก ให้คิดเบิ่งเด้อในชีวิตที่ผ่านมาแต่ละคนแต่ละคนนะ เคยไปขอเบิดแล้วล่ะขอมาจากหลายๆอย่างก็แหละ เราเคยได้ตามที่ว่าอยู่บ่ ขอเบิด ขอตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ขอการงานขอความมีสุขภาพดีขอความร่ำรวย ขอให้ผู้นั้นดีขอให้ผู้นี้เป็นนั่นได้นี่ เลยคิดตามความเป็นจริงตามประสบการณ์จริงๆของเจ้าของก็ดู มันได้อยู่บ่ แถมซ้ำอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเครียดผู้นั้นผู้นี้ก็ขอให้ผู้นั้นตายเบิ่งดู บัดนี้เขาคิดเบิ่งกลับกันดู คนอื่นก็เคยขอให้เขาตายคือกันนั่นแหละ มันได้อยู่บ่บัดนี้ ผู้ใดยอมรับอยู่บ่ในเจ้าของเองว่า เวลาเครียดสั่งคนนั้นนี่ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปฆ่าคนผู้นั้นผู้นี้มา ให้ยอมรับในตัวเองว่าโอ้ยกูเป็นจังซั่นอีหลี แล้วเขาก็คือยังดีอยู่เขาก็คือบ่ตายเนี่ย คนอื่นก็ขอให้เขาตายคือกันนั่นแหละ จริงเพราะจริงนี่ต้องยอมรับในตัวเอง ถึงขนาดนั้นขอหรือว่ามันขอธรรมดา ถ้ามันได้ดังนั้นมันบ่มีหม่องไว้ในโลกนี้มันทับเจ้าของตายเบิดแล้ว ของผู้นี้ก็กองซะนี่ของผู้นี้ก็กองซะนี่แท้ที่จริงมัน มันบ่มีโลกไว้กองไว้เด้อันที่ทุกคนขอมานี่ เป็นความจริงแต่ละคนน่ะไล่เบิ่งแน่ จนเท่าเดี๋ยวนี้แหละขอมาเรื่อย บุพนปวกนั่นเขาซาเลือว่ามีอันนั้นอันนี้ก็ขอจากพ้นปวกนั่นแหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนั้นแหละ ขอจากเงาไม้นั่นต้นไม้นั่น ขอจากรูปปั้นต่างๆอย่างสิคิดว่าเขาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เสกสรรดลบันดาลนั่นนี่ให้ เออไปมาล่ามก็มาขอหอดน้ำพระพุทธรูปบัดนี้ เออแม่นว่าล่ะ เคยขอวันนี้ ต้องยอมรับเจ้าของด้วยว่าเคยขอแม่นบ่ล่ะเออแล้วมันได้อยู่บ่ล่ะ จังซั่นล่ะ ไล่เบิ่งได้ขอหยังมาเนี่ยจำก็บ่ได้มันหลายโพดเนาะ จำบ่ได้ เริ่มต้นแรกตั้งแต่เริ่มรู้จักความเข้ามา เป็นเด็กน้อยขึ้นมาก็ขอซะก่อนจะขอหยังเป็นหยังนี่ไล่มาไล่มาเรื่อยๆบัดนี้มีครอบครัวมีลูกขอได้บัดนี้ขอหยังขอเงินเนาะ รวมมันลงนี่เลยขอความสุขขอความดีๆขอเงินขอยศถาบรรดาศักดิ์และตำแหน่งขอ ขอนี่น้ำเพิ่นนั่นเห็นบ่ เออ นั่นแหละให้เลิกความเชื่อเหล่านี้ออกให้เบิด ให้เอาพระธรรมเท่านั้นเป็นที่พึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นอันเดียวกัน พระพระพุทธเจ้ากับพระธรรมเป็นอันเดียวกันพระสงฆ์เป็นผู้สืบทอดพระธรรม เออแล้วก็นำความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำตามเพิ่นต่างหากล่ะเออนี่คำว่าที่พึ่งคือว่าถ้าทำตาม บ่มันไปพึ่งให้เพิ่นเสกนั่นนี่ให้ดิเสกบ่ได้ ไม่มีไผเสกหยังได้ เออ บ่ซั่นเพิ่นก็เสกเฮาไปนิพพานเบิดแล้วตัวปานนี่ เพิ่นนั่งฮู้จัก แม่นบ่ล่ะ คือเฮาไปขอนำพระอรหันต์เอาคิดเบิ่งเรื่อง พระโมคคัลลาพระสารีบุตรไปดับไฟนรกเพื่อสิซอยแม่นั่น เพิ่นเพิ่นมีฤทธิ์เดชขนาดใดเพิ่นคือยังซอยบ่ได้ คือบ่เอาแม่ขึ้นจากนรกได้ นะ ก็เพราะว่ากรรมมันเป็นของไผของมันมันสิเฮ็ดอิหยังกับกรรมใดบ่ แล้วจึงว่าว่าปล่อยว่างให้มันดีให้มันเป็นให้มันเข้าใจ จะไปทุกข์กับเขาว่ะ เขาเป็นผู้สร้างมาเองเจ้าของสิเป็น ผู้ปลดติมันทุกข์เก่าๆเด้มันสิไปปลดทุกข์ให้เขาตั้งแต่เจ้าของทุกข์เก่าๆอีก บ่รู้โต นั่นแหละถ้าเฮามาได้ยินได้ฟังธรรมอยู่ตลอดอยู่เนืองๆล่ะเฮาสิค่อยๆคิดใคร่ครวญพิจารณาโยนิโสมนสิการตึกตองในใจของเจ้าของโดยแยบคาย เอาประสบการณ์จริงกับธรรมะคำสอนไปเทียบใส่กันแล้วแล้วระลึกนึกถึงความเป็นจริงของเจ้าของเอง เฮาสิรู้ดอกบาดนี้ จริงหรือบ่จริงแบบนั้นแบบนี้คิดมาคิดมาเรื่อยๆนะ มันก็สิปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องการเชื่อผีเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาอินทร์พรหมพญานาคครุฑ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หยังก็สร้างหัวมันเถาะมันบ่อาจสามารถที่สิเสกหยังให้ได้ คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนี่เฮาไปเข้าใจเอาเองจากการได้ยินได้ฟังคำลาคำคำสาคำลือต่างๆมาเข้าใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นสิเสกสรรดลบันดาลอันนี้นี่ให้คนได้ นี่คือความเฮาคิดเอาเอง คำว่าศักดิ์สิทธิ์นี่แปลว่าสำเร็จบุคคลใดก็ตามที่ทำการงานอันใดสำเร็จเรียนวิชาแขนงใดสำเร็จนั่นแหละคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาศักดิ์สิทธิ์ด้วยตัวเขาเอง ศักดิ์สิทธิ์แปลว่าสำเร็จเด้อทุกคนแปลมันแปลว่าเป็นนั่นแหละจังเข้าใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือผู้มีทุกอย่างแล้วสิมาดลบันดาลอันนั้นอันนี้ให้เฮาได้ เขาจะเอามาแต่ไส เนาะ แม่นบ่ล่ะ เขาจะไปหามาแต่ไส แม่นบ่พญศิลป์ มันหาท่านอยู่บ่คนเบิดนี่เอาคนไปอยู่ในนี่ก็บ่มีหม่องกองไว้หรอกในโลกนี่ บัดนี้คนเบิดโลกอ่ามันก็ขอเป็นเบิด จังว่าพยายาม เอาความประสบการณ์จริงชีวิตจริงของเจ้าของเองกับสิ่งที่ของผ่านมามาเทียบกันกับธรรม ฝรั่งก็ขอเป็นเด้เขมรก็ขอเป็นลาวก็ขอเป็นพม่าก็ขอเป็นเนาะ หมาก็ขอเป็น แม่นบ่สัตว์ เอาคิดตามความเป็นจริงหมาก็ขอเป็นเด้ แม่นบ่ยายศิลป์จะเลี้ยงหมามาหลายๆนั่น เฮงหางหงเฮงขึ้นแล้วก็แกงหางก็แล้ว เออเอาข้าวให้กินแล้วแล้วเด้ล่ะคาบแล่นนี้ไผนี้มันน่ะหมาก็ขอเป็นอ่า แต่เฮาเป็นผู้มีปัญญาแล้ว เอาพุทธธรรมสงฆ์เป็นที่พึ่งได้แล้วเฮาสิไปขอคือหมาเฮ็ดหยังนี่คือบ่เฮ็ดเอาเนาะ เรื่องสั้นตัว แต่ว่าแต่ละคนทำความเข้าใจให้ดี คำว่า สัมมาทิฏฐินี่มีความคิดเห็นถูกต้องโดยชอบธรรมเอาประสบการณ์จริงกับ ประสบการณ์จริงของเจ้าของชีวิตจริงของเจ้าของ กับธรรมคำสอนมาเทียบกัน แล้วเฮาสิเห็นความจริงโดยอริยสัจทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค โดยปฏิจจสมุปบาทสาเหตุแห่งความเกิด แล้วเฮาสิฮู้จักเอง สัมมาทิฏฐิคือความคิดเห็นถูกต้องโดยชอบธรรมถูกแบบใดก็เอาธรรมนั่นแหละเป็นเครื่องเทียบ จึงว่าถูกต้องโดยชอบธรรมนี่เอาธรรมมาเป็นเครื่องเทียบ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปนี่ความดำริชอบ ดำริการดำริกับความคิดนี่คืออันเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าคำว่าดำรินี่คือปัจจุบันเป็นเหตุ ตาเห็นปุ๊บตัวนี้คิดแล้วนั่นแหละคือเอิ้นว่าดำริหรือดำริหรือคิดที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ในปัจจุบันนี้ ดำริคือคิดขึ้นว่าเออกูเฮ็ดโครงการนี้กันน่ากูสิปลูกผักกันน่ากูสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดศาลากันน่า คิดว่าจะไปนั่นทำนี่นั่นน่ะนั่นเอิ้นว่าดำริ ความเห็นมันถึงทัศนะมันถึงมุมมองอันไกลคำว่าความเห็นนั่นนะ ความคิดเห็นถูกต้องโดยชอบธรรมนั้นเป็นมุมมอง เป็นญาณทัศนะอันนั้นคือมองการไกล ลักษณะนั้น สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา ถ้าสองอย่างนี้มันถูกต้องแล้วการเว้าการเจรจามันก็ต้องถูกต้องโดยชอบธรรมเหมือนกัน สัมมากัมมันโตการกระทำโดยชอบธรรมมันก็กระทำถูกต้องทันตัวบ่ไปผิดบ่ไปเบียดเบียนบ่ไปทำลายทำลายชีวิตทรัพย์สินของผู้ใดทันตัวนี่ เออสัมมาอาชีโวประกอบอาชีพก็โดยชอบธรรมตัวอาชีพใดที่บ่ขวางทางปณิพานก็บ่เหตุตนนั่นแหละ เออ นั่นแหละ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจากัมมันโตอาชีโววายาโมความเพียรชอบ เพียรชอบเพียรหยังก็เพียรละกิเลสนี่แหละก็สิบอกมาทำดีๆแล้วก็เพียรพยายามอย่าให้กิเลสเกิดขึ้นนี่แหละแล้วก็เพียรพยายามที่เฝ้าสังเกตความรู้สึกตัวเองอย่าให้เป็นไปในทางที่ใคร่อยาก หรือโกรธก็แล้วแต่ สัมมัปปทานสี่นั่นแหละ นี่เฝ้าสังเกตของเจ้าของเอง ถึงมาสัมมาสติระลึกชอบ ระลึกชอบประกอบด้วยธรรมไหม ก็ระลึกถึงแต่แนวมันดีเบิดนั่นแหละจนถึงสัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นคง เป็นผู้ที่มีจิตแน่วแน่มั่นคง มั่นคงกับหยัง มั่นคงกับการงานที่เฮาสิทำอยู่เดี๋ยวนี้หรือมั่นคงกับการปฏิบัติของเฮาที่สิเฮ็ดให้สำเร็จอยู่เดี๋ยวนี้นั่นแหละ บ่อ่อนแอบ่หวั่นไหวตั้งใจมั่นคงอยู่กับตัวนี้อย่าให้มันค้างๆนั่นมันก็มั่นคงแน่วแน่ของมันเอง มั่นคงกับธรรมนี่แหละ แต่สุดท้ายก็มั่นคงกับคำว่าพระนิพพานนั่นแหละ ตายไม่กูไปนิพพานนั่นนะ ก็มั่นคงแบบนี้นั่นแหละ บ่แม่นโลเล่เด้ เพราะถ้าเขาว่าอันนั้นดีอันนี้ดีแห่ไป จังว่าหลายๆอย่าง แต่ที่นี้เฮาก็ ฟัง คติการเตือนใจเจ้าของเองก็คือว่าการได้ยินได้ฟังเรื่องใดก็ช่าง อย่าเพิ่งไปหาตัดสิน ว่าเขาผิดหรือเขาถูก คำว่าคำว่าเรื่องดีๆของโลกคือความได้ดังใจ บางที่คำว่าดีของโลก ก็คือว่า มี เหรียญนั่นขังตะกรุดนั่นขัง เออ เวสสุวรรณให้โชค นั่นคือคำว่าดีของโลกคืองกความงมง่ายไร้สาระอันนั้นต่างหากเด้อ ท้าวเวสสุวรรณให้โชคได้เท่านั้นเท่านี้อันนั้นเป็นบุญของเจ้าของเองต่างหากดอก นี่คำว่าดีของโลกมันสิไปทางงมง่ายแบบนี้ได้โชคได้ลาภ แล้วก็ข่าวลืออย่างต่างๆก็สร้างจะไปตัดสินไผใดๆทั้งสิ้น เออโดยเฉพาะข่าวที่บ่ดี มันย่อมส่อแสดงถึงอุปนิสัยการสั่งสมความบ่ดีความเลว คือจังเฮาเห็นอยู่ซุมื้อนี่ข่าวพระ พระกินเหล้าพระเมาเหล้า ก็ว่าสึก ก็ว่าสึก นั่นแหละถ้าเขายังมีศรัทธาอยู่เอาเขาสึกบ่ได้ดอกถ้าผู้ใดเอาสึกกับผู้นั้นก็เปรียบเสมือนดุจว่าเป็นบาปยิ่งกว่าการทำลายโบสถ์ทำลายวัดทำลายศาลาด้วยซ้ำไป แต่ส่วนมากคนเป็นใหญ่กว่าพระพุทธเจ้าแล้วเหยียบหัวพระพุทธเจ้าเบิดแล้ว อีหยังอีหยังก็ตัดสินไปโลดว่ามีแต่ผิดอย่างเดียว ส่วนมากเขาบ่ได้เข้าใจธรรมวินัยเลยเขาบ่รู้จักซ้ำธรรมวินัย เออ ยิ่งลึกเข้าไปในความละกิเลสยิ่งบ่รู้จักหยังเลยบ่ต้องเว้าเรื่องของนอกเลยของนอกนี่ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดนี่มันก็บ่รู้จักซ้ำ แต่ว่าเฮาเห็นอีหยังก็ ให้มันดับปั๊บอยู่ในในความรู้สึกเฮาทันทีโลดอย่าให้มันเกิด ตามมา เพราะยุคนี้เป็นยุคปราบพระ เบิด ยุคนี้เป็นยุคปราบพระเลย พวกเฮาอย่าไปแสดงความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้น ถ้าจะแสดงก็คือแสดงในทางรักษาซะ อย่าไปเห็นด้วยกับเขา แสดงทางรักษาเอาไว้ มันหลายอย่างกว่านั้นมันละเอียดกว่านั้นถ้าสิเว้าเรื่องพระธรรมวินัยแท้ๆเลยนี่ คนเมาเหล้าสมัยพระพุทธเจ้าสิอึดอยากจังเด้พระพุทธเจ้าบอกเอาเอาเธอมาดิลากเธอมาดิพระเมาเหล้าพระองค์นั้นเก่งทั้งฤทธิ์ไปปราบพญานาคได้แล้ว เขา ศรัทธาก็เลยว่าพอคุณเจ้ามักหยังมากที่สุดโอ้ยอันน้ำแดงๆคือตีนนกพิราบเนี่ยว่าซั่น ก็เขาก็เข้าใจเราภาษาโลกเนาะ เขาก็ตั้งเหล้าไว้เลี้ยงไว้จุดสุดหมู่บ้านนั่นแหล้ว เออไปฮอดมันก็ก๊อกเอาก๊อกเอา พอดีสวิตตีนว่างก็นอกฟรีฟิวขาด เออนอนปะงองเกียกยิ่งอยู่น้ำขี้ดินขี้ดอนนั่นแหละ เออพระพุทธเจ้าก็กับหมู่สาวกมานั่น โอ้ยลากเธอมาแนวซั่นล่ะเนี่ยก็หิวปีกได้ก็แก้ไปน้ำดินล้นแล้ว <coughs> ไปหอดล้านถ้ำในวัดก็ทิ่มลงปัวโลดแล้วมันจะแสดงธรรมแล้วโอ้ยตะกี้เธอเก่งเป็นผู้เลิศผู้ฤทธิ์ล่ะ สามารถเหาะเหินเดินอากาศแสดงฤทธิ์ปราบพญานาคก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้น่าสมเพชกับเธอบ่ แม้แต่ใส่เดือนยังสู้บ่ได้ว่าซั่นนี่ล่ะ พุทธเจ้า เอาน้ำหด หน้าเช็ดตาขึ้นมาแล้วโอ้ยโมฆะบุรุษขึ้นมาด่าเลยเพิ่นบ่ได้ให้สึกเด้ล่ะเนี่ยเกิดกับพระพุทธเจ้าก็ดี โมฆะบุรุษมันเป็นหยังที่จังซี่ซั่นโอ้ยพอแห้งละ ในที่สุดท้ายมาล่ะเพิ่นก็ไปทำวิปัสสนาคราวเดียวเท่านั้นแหละ มันก็ได้บรรลุอรหันต์พุทธเจ้าบ่ได้ว่าสึกเลยล่ะเออแม้แต่ภิกษุณีที่ท้องไปก็ยังบ่ได้ว่าสึกเลยล่ะ ภิกษุณีทุสกะภิกษุณีท้อง ท้องก่อน ก่อนที่สิบวชเดือนหนึ่ง เทวทัตมาเห็น นั่นพวกตะพวกหมู่เทวทัตพวกไปหาจับพระนั่นรู้จักบ่ล่ะ เออเป็นลูกน้องบริวารลูกหลานเทวทัตเสื้อสายมันยังมีอยู่ มันยังมาเกิดอยู่ <laughs> บ่แม่นเทวทัตเด้ ลูกหลานเขา อย่างสั่น ไปเห็นนางภิกษุณีมันท้อง ก็ซึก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 อย่างเดียวพุทธเจ้าว่าหยุดนั่นขนาดพุทธเจ้าอยู่เพิ่นก็ยังว่าหยุด ไปเอิ้นผู้รู้พระธรรมวิไว้รู้ผู้วินัยมาน่ะ นางวิสาขาเป็นผู้มาค้ำทอง นางเขมาเป็นผู้ไล่เดือนปี เออ พระเจ้าพระเสนเป็นประธานเออแล้วก็จิตตคฤหบดีนี่ เออเป็นผู้ตรวจสอบพระวินัยกับพระอุบาลีผู้น่ะ อันนี้อันนี้โอ้โอ้บ่ผิดนั่นออกมาแล้วก็ได้กุมารกัสสปะพระเจ้าพระเสนเอาไปเลี้ยงเอาเองได้เจ็ดปีขอบวช มันมันยาวเนาะ <laughs> เออกุมารกัสสปะ ก็ลูกนางภิกษุณีนี่เองพระเจ้าพระเสนก็เอาไปเลี้ยง เออเฮ็ดเป็นลูกบุญธรรมนั่นแหละฮักคือเก่านั่นแหละ ต่อมาผู้นั้นผู้นี้ก็ล่อล่อไปล่อมากเลยมาถามว่าเสด็จพ่อไผเป็น พ่อของลูกแท้ๆคือมีการล่อเลียนจังซั่นจังซี่มันต้องมีมูลความจริงละเขาจังเว้าว่าซั่นน่ะเออก็เลยเว้าความจริง เจ้าเป็นลูกภิกษุณี เออแต่ว่าภิกษุณีอันนั้นละท้องมาก่อนบวช ท้องมาแล้วเดือนหนึ่งถือว่าเอาเดือนเนี่ยจังคลอดออกมาเออ พ่อนี่แล้วเอามาเลี้ยงว่าซั่นเกิดความสลดใจ เกิดความสลดใจ ทีนี้ก็เลยว่า แต่บางเวลานิมนต์พุทธเจ้ามาสันในวังนะกุมารกัสสปะนี่ก็ฟังธรรม เอามานั่งตักเด้เอาอุ้มนั่งตักไว้นี่ฟังธรรมนำกัน พอทุกข์มันเกิดขึ้นเห็นบ่ความสะเทือนใจมันเกิดขึ้นในใจของกุมารกัสสปะนั้น สะเทือนใจนึกนึกถึงธรรมของพระพุทธเจ้าเลยบัดนี้เพิ่มเกิดมา เออทั้งชีวิตนี่ลูกขออันหนึ่ง กับท่านพ่อที่ใดบ่แม่นหยังมา แม่นหยังเบามา ลูกขอบวชว่าซั่น เออพระเจ้าพระเสนก็ดีใจฮอดอยากไห้พุ่นแล้วโอ้ยดีใจหลายนั่นก็จังซั่นล่ะ บ่ได้เห็นว่าเป็นผู้ใดสึกได้ล่ะ เป็นจังซั่นหลายอย่างมันมีละเอียดแนบเนียนก็นี่ โดยนอกๆก็ดี เออจับผู้หญิงก็สิเป็นหยัง แต่ว่านั่นถ้าถ้าคำว่าพระอรหันต์จับมันสิเป็นหยัง มันก็มีแค่นั้นแหละ เขาบ่รู้ลึกถึงขนาดนั้นดอกเขาบ่รู้หรอก เออมันสิไปศึกษาหาโคตรพ่อโคตรแม่มันมันหาเงินเนาะ เออ พวกนี้จะชิบหายอยู่แล้วพวกนี้ จึงบอกไว้เว้าล่วงหน้าไว้แล้วถ้าเบิ่งเด้อถ้าเล่นกับพระเดี๋ยวมึงสิชิบหายแน่เออนี่เล่นเข้ามาเล่นเข้ามาแล้ว ชิบหายละบัดนี้ เออเวรกรรมละ เออ ถ้าเปลี่ยนใจใหม่ท่านเขามาขอกับมากับเพิ่นได้อยู่อันนั้นคนผู้บริสุทธิ์แล้วเด้ บริสุทธิ์แล้วบ่มีหยัง ผู้ใดมากแล้วโอ้ยลูกกูมาแล้วก็กอดโลด คนธรรมดาไปเห็นว่ามันก็เห่าโลดแล้วเนาะโคตรหมารู้จักว่าล่ะโคตรพ่อโคตรแม่มันบ่ได้รู้จักพระอรหันต์เป็นจังไดมันสิรู้จักโคตรพ่อโคตรแม่มันหยังวะเออ ผู้ใดสิปกป้องได้ บุคคลผู้มีศรัทธาเด้อสิบอกให้คนที่มีศรัทธารักษาเนี่ยเฮาเป็นผู้หาข้าวหาน้ำให้กันกินได้อย่ายอมให้ผู้อื่นเข้ามาเข้าใจบ่ล่ะ บอกพวกเจ้าไว้ถึงหลึงอยู่คือเก่าล่ะว่าถ้าเคยมาฮู้จักก็แล้วล่ะว่านี่ก็เลยเออถ้าบ่รักษากูกูสิอยู่เฮ็ดหยังกูก็บ่ได้แม่นคนเลยสิบอกให้เป็นธรรมฮู้จักบ่ ถ้าเขาบ่รักษาธรรมก็สิมาอยู่เฮ็ดหยังคือที่ผ่านมานี่เออผู้ใดมาเนี่ยเดี๋ยวจะปากฟังเขาเบิ่งก่อนเลยล่ะเออก็จังซั่นแหละ บ่เป็นตาเสียดายสิ่งที่เฮา ทุ่มเทให้คือหยังอย่าปากฟังเขาซะก่อนเด้ พวกนี้บ่เคยรู้จักหยังดอก เขาไล่พุ่นไล่พี่รู้จักบ่ล่ะไปบิณฑบาตเขาขี่จักรยานนำด่ารู้จักบ่ล่ะ บ่ฮู้แล้ว ผู้สาก็มาเนาะ ไปทางใดเขาก็ไล่เขาก็ด่าได้ทางประเทศแบบนี้แหละรู้จักว่าเออ ผู้ใดเหตุกับผู้บริสุทธิ์แล้วก็เตรียมตัวชิบหายได้เลย เอาพอเมื่อ มันก็เบิ่งคือกันละนา นี่ไล่ต่อไปฮู้จักบ่บอกไว้ล่วงหน้าแล้วเด้อ